นี่ ลูกพ่อจ๋ามาดูปลาจ้า นะครับนี่ครับเบิ่งนั่งชมปลาครับ กินบักลูกอมนะครับบัดนี้ นะครับ สวัสดีนะครับทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับเนาะ วันนี้จะมาดูปลากันครับที่สระใหญ่ตอนวันนะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับ ดูนะครับ
พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อจ๋า
จ๋า
ต่อย
ต้อยไปใส่บูต้อยไปห้องน้ำต้อย นะครับบรรยากาศนะครับ ปลาเดินเล่นปะ มา เร็ว เร็วเร็วไปดูเครื่องใหญ่ไปดูเครื่องปั่นน้ำไป นะครับไปดูเครื่องปั่นน้ำนู่นเครื่องปั่นน้ำเครื่องใหญ่เห็นไหมนู่น นู่นเครื่องปั่นน้ำไปดูเครื่องปั่นน้ำ นู่นเครื่องปั่นน้ำใหญ่ไปดูเครื่องใหญ่เลย ไปวิ่งวิ่งแข่งกันไปนู่น ไปดูเครื่องปั่นน้ำกันใหญ่ไปวิ่งเดินทางไกล ใครวิ่งเก่งวะ นะครับวันนี้ก็ มาน้อยเดินนะครับ โอ้นะครับบรรยากาศนะครับริมสระนะครับ ไปดูเครื่องปั่นน้ำกันมา
ต่อย
ต้อยไปสร้างใส่แล้วสวย นะครับ บรรยากาศนะครับมาเดิน เบิ่งเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องใหญ่นะครับ ที่สระใหญ่นะครับ ดู บรรยากาศที่สระใหญ่นะครับ ดูนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ ตกตกโจะโจะโจะมา มา แล้ว นะครับ มาเดินมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ดูการเดินมานะครับ นะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับมาดูเครื่องปั่นน้ำนะครับดูมัน อะไรของมันนะครับมานะครับดูเครื่องปั่นน้ำ นะครับ นะครับดูเครื่องปั่นน้ำนะครับ นะครับ พาลูกชายมาเล่นนะครับ เครื่องปั่นน้ำนะครับ บรรยากาศตามสระใหญ่นะครับบรรยากาศนี่ก็เป็น นะครับยามแลงนะครับมันกะบรรยากาศกะพอดีกะร้อนๆนะครับลมนะครับกับร้อนบันไดนะครับนะ นะครับนะครับนี่ครับอ่ะ อย่างนะ เครื่องสูบน้ำใหญ่มาดูกัน นะครับ นะครับ ขึ้นครับขึ้นขึ้นกระโดดจวดนะครับ นะครับขอบคุณ นะครับดูเมื่อเครื่องดูเครื่องสูบน้ำนะครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับที่สระใหญ่นะครับถ่ายเทน้ำนะครับ ลงท่อนะครับนี่จะ ถ่ายเทน้ำลงท่อนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับขอบคุณ นะครับ มานี่ นะครับ ป่าอยู่พี่ป่าอยู่พี่ ป่าอยู่นี่ก็มี มาฮะ ดูไอ้นก โอ้ย
ไก่ ไก่ ไก่
แมนใจ
ไก่
ใจ
ไก่
ใจล่ะฮะ นกนกนกนู่นนะ บรรยากาศ ซื้อหานป่าบ่
ปลา
ซื้อหานป่าบ่ นะครับขอบคุณครับทุกแรงใจทุกแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้งเด้อพี่น้องนะสวัสดีครับ พอก่อนพอก่อนหนู นะครับขอบคุณนะครับทุกแรงใจทุกแรงใจนะครับที่ ทักทายเข้ามานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ